รายการที่ สิบเจ็ด พิมพ์รายงานวิเคราะห์ขายอายุหนี้ลูกหนี้เลือกมา สอง รายงาน เข้าระบบ Print จี แอล คลิก รายงานการ์ดลูกหนี้ เลือกเดือนมกราคม สองศูนย์สองห้า ถึง มกราคม สองศูนย์สองห้า ลูกค้า ตั้งแต่บริษัทฮาตารุจำกัด ถึงบริษัท ออโต้คิงจำกัด ประเภท Export File พี ดี เอฟ กดโหลด ตอบ Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงานการ์ดลูกหนี้ตอบตกลง กดดาวน์โหลด นี่คือรายงานการ์ดลูกหนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองศูนย์สองห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองศูนย์สองห้า บริษัทฮาตารุจำกัด วันที่ หนึ่ง มกรายกมา ศูนย์ บาท วันที่ สิบสอง มกราขาย สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท คงเหลือ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท วันที่ สิบสี่ มกราขายติดลบ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท คงเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ หกสิบ บาทค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด มกรารับชำระเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท รวมบริษัทฮาตารุจำกัด ขายยอด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท รับชำระเงินยอด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ต่อมามาที่บริษัทออโต้คิงจำกัด วันที่ หนึ่ง มกรายกมา ศูนย์ บาท วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ขาย เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง บาท คงเหลือ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง บาท รวมบริษัทออโต้คิงจำกัด ขาย เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง บาท คงเหลือ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง บาทค่ะ ต่อมามาที่รายงานลูกหนี้คงเหลือ ณ เดือนมกราคม สองศูนย์สองห้า ลูกค้าตั้งแต่บริษัทฮาตารุจำกัด ถึงบริษัทออโต้คิงจำกัด กดโหลด ตอบ Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงานลูกหนี้คงเหลือกดกดตกลง กดดาวน์โหลด นี่คือรายงานลูกหนี้คงเหลือณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองศูนย์สองห้า รวมทั้งสิ้น หนึ่ง ราย ยอด เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง บาทค่ะ